บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เตือนฉัน อี พี นี้ เรื่องราวของการขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การขอบคุณอัลลอฮ์ในชีวิตประจำวัน เป็นสิ่งที่เราควรรำลึก และให้ความสำคัญในทุกวัน ขอบคุณอัลลอฮ์ที่ให้เรามีชีวิตอีกครั้งในเช้าวันใหม่ เพื่อที่เราจะได้มีโอกาสแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดไปเมื่อวาน และสะสมความดีเพิ่มได้ทุก ทุกๆวัน เตือนฉัน อี พี นี้ให้เช้าวันใหม่ ที่เรามีชีวิตอยู่ ถือโอกาส แก้ไขสิ่งที่เราบกพร่อง สิ่งที่เราผิดพลาดไป กลับเนื้อกลับตัว กล่าวอิสติฆฟาร์ และหมั่นสะสมความดีเพิ่มขึ้น ในแต่ละวัน อินชาอัลลอฮ์ เราจะประสบความสำเร็จทั้งโลกนี้และโลกหน้า เตือนฉัน อี พี นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์